กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้กลับมาเล่นในส่วนของ S-BEAR อีกหนึ่งรอบนะครับผมมาพร้อมกับเส้นเหรียญสุดเกรียนที่ผมไปเจอมานะครับผมนั่นคือการซัดปิวศัตรูและย่นสองนั่นเองนะครับผม skill สองก็คือ skill ไอเอ่อระเบิดของเขานะครับผมนะมันไม่สนลด damage ด้วยค่อนข้างจะดีและทะลุสิ่งกีดขวางด้วยนะครับผมผมใส่สองเหรียญเลยฮะถ้าเกิดเราซัดปิวก็คือย่นทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทำไมพี่ต้อต้องเน้น skill สองพี่ต้อไม่เน้น skill หนึ่ง skill หนึ่งโดนยากนะครับผม skill สองมันทะลุไงแล้วไม่สนลด damage ด้วยนะครับผมแล้วก็ skill สองเขาเนี่ยปกติมันมี trade ช่วยด้วยนะครับผมก็คือถ้าศัตรูดึงธงก็จะย่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่พอไว้สำหรับผมผมอยากย่นอีกนะครับเราก็ทำการ knock back ครับผมนะในเราไม่จำเป็นต้องรอศัตรูดึงธงอ่ะเราไปปิ้วปิ้วปิ้ว knock back หรือ skill สองยัดหน้าไป skill สองมันก็จะมาไวนะครับผมยิ่ง knock back ยิ่งดีผมมองว่าตัวนี้ knock back แล้วมันได้ไฟไงมันเลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามีเหรียญที่มันย่น cooldown ระหว่าง knock back มันก็คงจะดีนะครับผมกดว่าเราไปเจอเซตนี้มานะครับผมเออเดี๋ยวเล่นให้ดูละกันนะแต่ข้อเสียมีเยอะนะก็คือเหรียญไม่ค่อยดีแหละพูดจริงมันเน้นเอ่อ cooldown อย่างเดียวนะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ต้องไปทำก็ได้นะค่าซาร์ผมร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับผมใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะจ๊ะไว้ใจได้แน่นอนครับ ไอดีดองเพชรราคาหลักสิบบาทมีอยู่จริงหนวดขาวไม่ได้กล่าวไว้ต้องซื้อกับซอมบี้รัฐเลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีโดยทางช่อง Artornative เอาละครับคนหลงกับ S-BEAR อีกสักหนึ่งคลิปนะครับผมนะมาพร้อมกับเซตเหรียญที่ knock back แล้วได้ skill สองนะครับผมถ้าเราใช้ skill สองได้บ่อยๆนี่ผมว่ามันก็จะเก่งนะฮะเออเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแต่เราต้อง knock back ศัตรูอืมโอเคเดี๋ยวเราไปทำให้เรามีไฟก่อนนะโอเคโอ้ไฟไม่ใช่คนละไฟแล้วนี่มันไฟฟ้าเว้ยอืมมาผิดงานโอเคมาเป็นไซบอร์กนะฮะเป็นเขาเรียกว่าหุ่นยนต์นะเซราฟิมเออมาแล้วสวัสดีครับยิงเลยตอนนี้เราไม่มีติดไฟนะช่วงนี้เรียบร้อยไฮไฟไปที <laughs> เออไม่ต้องเคาน์เตอร์นี่กะแล้วโดน warp กลับนี่เครียดเลยนะกว่าจะเดินมาได้นะครับผมบางด่าน โอเคยามาโตะยามาโตะอย่างนั้นเหรอไม่ยอมเปลี่ยนตัวด้วยไม่ยอมเปลี่ยนตัวจะโดนดิครับผมผมว่าจะฆ่าเขาไม่ได้นะเรียบร้อยเห็นไหม skill เห็นไหมมันจะได้คุณดูดิมันเห็นไหมมันไวนะครับผมคุณดู skill สองมาจะครึ่งละอืมติดไฟช็อตอีก <laughs> ไม่เอาไฟฟ้าได้ไหมเอาไฟปกติ เออ โอเคยิงปิ้วปิ้วปิ้วหลอกไปทีถอยออกมาก่อน <laughs> ชอบท่าเดินตอนติด boost ป่ะอืมน่ารักดีนะอืม knock back ไปเห็นไหมมันได้ skill นะครับผม เห็นไหมมันก็จะได้ skill สองนะถ้าใส่สามเหลี่ยมมันจะเร็วมาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเอ้ยใครยิงมานะเหมือนกันเซราฟิมนี่มันยุคเซราฟิมชัดๆเออมีทั้งน้องงูด้วยนะยิงเหมือนกันเลยนะครับผม โอเคโดนห้าศูนย์ไปแล้วก็ให้ให้เรียบร้อยฮะโหปกติคือมันชอบ delay นะแบบว่ามันดอนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แบบ delay ผมก็นึกว่ามันยังไม่ warp นะอืมเห็นไหมแล้วก็ยิงปิ้วปิ้วปิ้วไปเออดอทมิน ยิงเออยังไงเอาละเดี๋ยวเราจะให้ เราจะไปให้โอเคให้ <laughs> โอ้โคตรตึง อะไรยิงเนี่ยครับผมมันจะ knockback นะแล้วก็ knockback เลยได้ไฟนะครับผม skill สองก็จะมาไวเรียบร้อยอะอุลช็อต อืมแรงแรงถ้าใช้ได้บ่อยๆคือโกงนี่ไงยิงนะครับผมถ้าเขายิ่งแย่งธงเราเราก็ยิ่ง cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็มี knockback ด้วยนั่นเองนะครับผมให้เรียบร้อยตายเลยเรียบร้อยครับชนะไปสำหรับแมตช์แรกครับผมห้าศูนย์เลยนะโอเคไปดู gameplay ต่อไปได้เลยครับ Gameplay ที่สองกันนะครับผมอยู่ด่านจิโร่บรักนะครับผม Trick or Treat นะเพิ่งผ่านฮาโลวีนไปนะเพื่อนๆได้เที่ยวกันหรือเปล่านะครับผมมาแล้วฮะจังหวะนี้นะครับผมช่วงนี้ผมเบื่ออุตะนะบอกตรงนะตัวนี้กว่าจะดิสกว่าจะฆ่าอุตะได้ยากมากนะครับผม เออช่วงนี้อุตะก็ no one จริงอืมโอเคอุลุชอกโดนไปก่อนวิ่โดนนะน้องงูน้องงูไม่ warp ว่าเดินทำไมอืมให้ไม่โดนหุ้ยให้ว้าวให้ว้าว เป็นฝรั่งให้ว้าวยิงเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมโอเคได้ไฟเรียบร้อยเราไม่ติดฐานะแต่ยามาโตะนะฮะเราพอสู้ได้ อืมเอสแบนเนี่ยผมเล่นมาในข้อเสียนะบางพูดจริงนะเว้ยบางมากเลยอ่ะ อืมแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของการ knockback นั่นเองนะโอเคสวยยิงเลยยิงรอบไปทีเห็นไหมแล้วก็อุลุชอกโดนไปหมื่นหกนี่ขนาดไม่ไม่ใส่ damage เลยนะโดนแรงอยู่นะครับผมดอทเมนอ้าวเรียบร้อยครับเจอดอทหลอกไปทีหนึ่งคือเราต้อง knockback เว้ยจะได้กิวสองไวๆนะ อุตาอยู่ในโทแม่ไม่กระเด็นด้วยใช่ไหมเออโดนไป อืมให้เรียบร้อยเรามาเรื่องเงียบฮะเรา <laughs> อุตะดูดิไม่งั้นเราก็เสียธงอ่ะดูสภาพเมื่อกี้ดูรู้เลยนะมันกำลังใช้ฟักทองนั่นเอง โอเคแล้วก็คืนไปทีหนึ่งโดนไปสองพันเบามาก อืมดอทเมนแล้วก็ให้ <laughs> ดึงเลยเออเห็นไหม skill หนึ่งก็มัน cooldown เร็วแล้ว skill หนึ่งอ่ะ อืมดอทเมนอีกหนึ่งที ระวังนะตอนนี้ธงเรานำเนี่ยยิงยิงหลอยเบานะครับผมโอ้โหไกมอนไกมอนถึกจังวะ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นนะเนี่ยไกมอน โอเคระวังครับใครดึงอุตะไม่มีชิวเรียบร้อยแต่มันเราไม่ได้ซัดปิวนะถ้าอย่างงี้อุตะมันอยู่ในธง โอเคสวยให้เรียบร้อยนะครับผมใช้ skill หนึ่งบ่อยมากนะอืม skill หนึ่งนี่ถ้าใช้โดนสองตัวมันย่นร้อยนะผมเคยโดนผมเคยใช้อยู่ โอเค อย่างนี้ skill สองจะมาช้านะครับจะมาช้ามากโอเคเขาดึงธงไงได้แล้วเห็นไหมมันจะมันจะไปเขา combo ไว้เหรียญเนี้ย อืมถ้าเล่นดีๆจะเป็น combo โอเค ไฮ <laughs> โคตรชอบเลยให้รัวๆเออโดนไปนะครับผมแหมยังมาต่อโดนด้วยวะอืมยิงนี่ไง ยิงไป knockback เรียบร้อยอะเห็นไหม knockback ก็เราได้ skill นะครับผมเดี๋ยวคุณดูนะมันจะได้ skill ทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียบไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ ขออภัยทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม โอเคเอ้ยให้ไม่โดนทักทายไม่โดนมาไฮไฟเรียบร้อยโดนยิงอืมไม่ได้นะครับอันนี้เขาไม่ knockback ละ ข้อเสียเลยนะแม่งพอเจอตัวไม่ knockback เล่นไม่ได้ว่ะอืมยิงมันไม่ได้ชิวนะครับผม โอเคบิจาบาด้วยนะเดี๋ยวไปดูตรงบ้านนิดนึงน่าจะมีคนหลอยโอเคสวยเจอกันสวัสดีครับ ไม่ให้ดึงแชงนี่ไงเจอคลื่นเป็น skill สองนะครับผมโอเคจบไปสำหรับ gameplay ที่สองนะครับผมแนวทางการเล่นอันนี้ดูกันไว้ได้เลยนะโอเคไปดู gameplay สุดท้ายกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับก็มีคลิปวันพีชให้ดูเกือบทุกวันเลยทีเดียว อยากดูตัวละครอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมถ้าเป็นนอก meta จะทำอีกช่องหนึ่งนะเป็นช่อง เอ็กซ์ ทู นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับผมลองพิมพ์กันได้นะ ใครมานี่โดนไปก่อนนะก็เรียกว่าอุลุช็อก โอเคแชงมานะปาดทมินตายเรียบร้อย <laughs> กูจับกูจับเลยนะเป็นฟรางเป็นฟรางเดี๋ยวเจอห้อย อืมโอเคได้ตรงกลาง เป็นอันเบอร์นะครับผมอันเบอร์ไม่เท่าไหร่ใหญ่เขาดอนแค่นั้นแหละถ้าเขาดอนเดี๋ยวงานหยาบไปแล้วก่อนละจ้า นะครับ skill แม่งใช้จากข้างล่างได้นะตัวนี้ เกรียนมากใครดึงโอเคแล้วก็อุลุชอกไปโดนหมื่นเจ็ดนะให้โดนไหมไม่โดนวะให้ไม่โดนนะโดนยากโดนยากตอนให้เขาดอใกล้ๆเลยครับ skill ให้เนี่ย ล้มแล้วยังไงล้มแล้วยังไงอืมเห็นไหมมันจะเด้งเรื่อยๆนะครับผม cooldown มันจะเด้งขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืมอืมเด้งอีกเห็นไหมครบเรียบร้อยแตกนะ <laughs> เห็นไหมครับมันจะเด้งเร็วมากนะรวมถึง passive ดึงธงด้วยนะครับผมเออโอเคธงกลางว่ายังไง เจออุลุช็อก นะครับเขาจะดึงหรือเปล่าตรงกลางน่าจะได้อยู่นะรอจังหวะนิดนึงแล้วก็อุลุช็อกโดนด้วยกระเด็นนี่ครับผม skill ค่อนข้างดีฮะ โอ้เป็นโรเจอร์วะอืมเห็นไหมมันจะย่นเร็วให้ไปก่อนอ้าวไม่ไปอ่ะโอเคโอ้ <laughs> เฮ้ยมีแถมด้วยไหมเมื่อกี้เราแถมได้ด้วยนะเออก็ passive ดีนะ skill นะ มาแล้วครับผมขึ้นลงขึ้นลง โอเค ใครดึงวะเนี่ยดึงเลยเออโอ้โหเป็นเรื่องของบูโน่นะต้องระวังบูโน่ปวดแต่ตัวนี้ฆ่าบูโน่ได้นะ อืมเรียบร้อยครับผมโอ้โหมา skill จากข้างล่างครับขึ้นข้างบน ฆ่าบูโน่ได้ โอเคเดี๋ยวเราต้องดึงธงนะธงดีอืมเอ้ยย้อนมา ให้โอ้ไม่โดน โอ้ให้ไม่โดนนี่ skill แม่ง cooldown ช้าไม่ใช่หรอ อืมระวังครับอุลุช็อก <laughs> เห็นไหมพอยิง skill ไปมันก็ย่นเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ตายนะครับผมแต่ถ้าตายก็คือไม่ย่นนะ อืมยิงอึ้มเรียบร้อยตอนนี้ธงตามครับ จะแพ้หรือเปล่าเพื่อนต้องดึงนะโอเคศัตรูโถมศัตรูโถมมาทางนี้ศัตรูโถมมาทางนี้เออนี่ไง อ่าจังหวะ skill ยัดไปทีนึงเห็นไหมได้ skill นะครับผมโอเคเด้งเด้งเลย ถ้ามันมาแบบหลายตัวอย่างนี้นะดีเลยจาบามรอแถวสองนะครับระวังนิดนึง อ้าวล้มมันล้มจาบามันล้ม ให้เรียบร้อย อุ้ยแตกโอ้โหมันดอทได้ ยิงออกไป เห็นไหม skill สองมาไวเลยครับถ้าเขาดึงถ้าเขาดึงอีกนะครับ skill สองก็จะ cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์อืมโอเคนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ทันว่ะจังหวะโอเคอุ้ยเกือบแพ้นะครับผมแหมดีนะว่าธงนำเยอะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเหรียญเซตนี้ลองไปเล่นกันได้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ